สวัสดีพี่น้องชาวไทยทุกคนนะครับผมอยู่กับเกม The Sims 4 Discovery นะครับผม อันนี้เป็นการเริ่มซีรีส์กันใหม่นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาหาทุนการศึกษาให้น้องสมายกันก่อนแล้วกันนะครับผม ไปกันเลย ดูซิว่ามีทุนการศึกษาอะไรให้เราบ้าง ก็มีนักกีฬากับก่อสร้างอนาคตครับผมถ้างั้นก็เป็นนักกีฬากันนะครับพอดี skill เราค่อนข้างเต็มแล้ว ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะ เพราะต้องรอทุนศึกษาประมาณสัก 2-3 วัน นะครับผมอาจจะไม่มากกว่านั้น ตอนนี้สมัครไปเรียบร้อยอ่ะเราก็สมัครเผื่อไว้ นะครับผม สมัครมาทุกอันเลย กดที่คอมพิวเตอร์แล้วก็สมัครได้เลยฮะ ทุนการศึกษามหาวิทยาลัย การก่อสร้างอนาคต โอเค สองอย่าง มหาวิทยาลัย แล้วก็ค้นคว้าเกี่ยวกับมหาวิทยาลัยนะครับผม มีทั้งสองที่เลย สถาบันฟ็อกเบอรี่หน่อยสิ Discovery Universal City สถาบันฟ็อกเบอรี่ สถาบันฟ็อกเบอรี่นั้นภาคภูมิในวิทยาการ เขตของตนที่มีความทันสมัย สิ่งอำนวยความสะดวก ชวนประทับใจ รวมถึงศิษย์เก่าที่เติบโตไปในเป็นผู้นำในวงการต่างๆ มากมาย โดยได้รับการจัดอันดับเป็นมหาวิทยาลัยสำคัญอยู่เสมอ และทางมหาวิทยาลัยยังคงตามหานักศึกษาผู้กล้าฝันอยู่ แล้วก็จะมีสโมสรนะครับผม แก๊งปลุกใจ แล้วก็มีองค์อะไร องค์กรฉลาดล้ำ ก็จะมีปริญญาตรีแล้วก็ปริญญาที่ขึ้นชื่อนะครับผม ค่อนข้างน่าจะเยอะอยู่ ไม่ว่าจะเป็นศิลปะการสื่อสาร การประกอบอาหาร ละคร ศิลปะ วิจิตรศิลป์ แล้วก็อะไรประวัติศาสตร์ ภาษา และวรรณกรรม อันนึงก็จะเป็นเหมือนกันครับผม มีความชั่วร้ายเพิ่มมาด้วย ความชั่วร้ายฟิสิกส์ จิตวิทยา เศรษฐศาสตร์ วิทยาคอมพิวเตอร์ แล้วก็ชีววิทยา มีสองที่นะฮะ อ่ะ อีกที่หนึ่งสิ มหาลัย ไบเชสเตอร์ โอ้ yeah มหาวิทยาลัยไบเชสเตอร์ มหาวิทยาลัยนี้นั้นเก็บกองประวัติศาสตร์เกือบพันปีไว้ภายในบรรดาท้องโถงการเรียนรู้แบบดั้งเดิม การได้สอนสั่งนักศึกษาทุกประเภทตั้งแต่ราชวัง จนถึงผู้ไร้นามทำให้มหาวิทยาลัยนี้ภูมิใจไปด้วยการยกระดับทั้งปัญญาและจริยธรรมหล่อหลอมศิษย์ให้เป็นซิมที่รอบรู้และซื่อตรงพร้อมที่จะก้าวสู่โลกกว้างและการสร้างสิ่งใหม่ๆ สโมสรก็มีเหมือนกันนะครับผม แต่ก็จะมีความแตกต่างกันไป มีกองกำลังปลุกใจ สโมสรศิลปะ แล้วก็สมาคมโต้วาทีนะครับผม ปริญญาก็จะมีชีววิทยา วิทยาการคอมพิวเตอร์ เศรษฐศาสตร์ ฟิสิกส์ ชีววิทยา และก็ความชั่วร้าย อันหนึ่งก็จะเป็นปริญญาขึ้นชื่อนะฮะ เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ศิลปะการสื่อสาร ศิลปะการประกอบอาหาร การละคร วิจิตรศิลป์ ประวัติศาสตร์ ภาษาและวรรณคดีนะครับผม มันเหมือนสลับกันเลย มีดีมี ธรรมดานะครับผม อ่ะ ทุนการศึกษาก็ต้องรอก่อนนะครับผม เราสามารถตรวจสอบข้อมูลได้ ตรวจสอบข้อมูลของครูและแนะแนว มีใครบ้าง เช็คให้หมด แล้วก็ตรวจสอบไปสมัครนะครับผม ตรวจสอบทุกอัน ทำความรู้จักกับการทุนการศึกษา โอ้ ภาษาอังกฤษเต็มเลย ก็จะมีทุนการศึกษาขึ้นชื่อ ทุนการศึกษาตามความเป็นจริง ทุนการศึกษาด้านทักษะ และก็ทุนการศึกษาด้านอาชีพ ทุนการศึกษาด้านกีฬาและอีสปอร์ต แล้วก็ทุนพลเมืองนะครับผม อันนึงอะ ตรวจสอบใบสมัครนะครับผม รอดำเนินการอยู่ตอนนี้นะ ก็มีที่ผมสมัครไปก็เป็นนักกีฬากับการสร้างอนาคตครับผม ก่อสร้างอนาคต ตอนนี้ก็นั่งทำการบ้านไปก่อนนะจ๊ะที่รัก รอเขาส่งมา ตอนนี้ก็เราก็เรียนอยู่นะครับผม ช่วงมัธยม แต่ผมคิดว่ายังไงก็เรียนได้ไม่ต้องห่วง เดี๋ยวรอถึงวันนั้นนะครับผม เดี๋ยวค่อยเปลี่ยนช่วงวัย
Room.
มันต้องใช้ระดับ อันนี้ไปวัยหนุ่มสาวนะฮะ
Al
คุณแม่หนูอยากจะเรียนมหาวิทยาลัยแล้วอะอยากเรียนแล้วเหรอลูก
Yes. Huh?
แล้วส่งใบสมัครไปยังอะ
Ah.
แม่หนูส่งไปแล้วค่ะ
Doyim.
ส่งไปกี่วิชาน่ะ อ๋อ ส่งไป2วิชาค่ะ ได้ทุนการศึกษามา2อย่างเลย แต่ก็ต้องรอแหละค่ะว่าจะได้หรือเปล่า งั้นเหรอจ๊ะ แล้วหนูคิดว่าจะสมัครที่ไหนอะ ไม่รู้สิคะ หนูกำลังคิดอยู่ว่าที่ไหนมันน่าสนใจบ้าง งั้นเหรอ ยังไงก็ถ้าจะไปเมื่อไหร่บอกแม่นะ เดี๋ยวแม่ให้ตังค์เผื่อไว้กินขนม ค่ะ อ่ะ เดี๋ยวไปดูจดหมายหน่อยดีกว่า เดี๋ยวนั่งทำการบ้านต่อ มีจดหมายไหมด้วยแฮะ ของใครกันนะ หรือว่าของเรากัน
Bimo.
มาไวไป
Jim Black.
มันต้องรอวันสองวันสิ
Ah. Pame Snurf.
ตู้จดหมายมีอะไรบ้างอะไร อันนี้ของใครนะเซรุ่มเซเลบแห่งแรงบันดาลใจวัดของใครวะนะ ช่วยเล่นในการรับทักษะของคุณ ผลข้างเคียงมีแรงบันดาลใจจากการ สิ่งต่างๆในชีวิต น่าจะของคุณแม่ งั้นก็เก็บมาใช้ ฮะ สวัสดีคุณพ่อ แม่รู้เรื่องเลยนะว่าหนูไปมหาลัยน่ะหรอ พ่อยังไม่รู้เรื่องเลยอ่ะ ลูกจะไปเรียนมหาลัยที่ไหนอ่ะ หรือว่าหนูคิดก่อนอ่ะว่ามี2ที่อ่ะแม่ เอ้ย มี2ที่อ่ะคุณพ่อ งั้นเหรอ แล้วทุนการศึกษานี่สมัครไปหรือยังอ่ะ หนูสมัครไปแล้วได้2อย่าง แล้วได้หรือยังเหรอฮะ มันต้องรอพ่อ ประมาณสัก2-3วันน่ะ งั้นเหรอ งั้นก็ตั้งใจนะ พ่อรู้เลยว่าลูกเรียนเก่งมาก ไม่ต้องห่วงหรอก พ่อคิดว่าลูกทำได้อยู่แล้ว ค่ะ คุณพ่อเริ่มเติมอาหารให้แมวหรือเปล่าคะ เอางานประกวดอะไรวะอ๋อย งานประกวดรามาฟิสวิตอ๋อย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  อ่ะ คุณแม่คะวันนี้จะไปงานหรือเปล่าคะเนี่ย แม่คิดว่าจะไปอยู่นะแม่ก็ยังว่างๆอยู่อ่ะแม่ไปสักหน่อยกันอ่ะคุณพี่สาวมา
B.
สวัสดีค่ะน้องสโน สวัสดีคุณแม่โอ้ย
Purple. Turripinar. Purple. Wixona Darspa.
เป็นไงคิดถึงแม่ละสิคิดถึงสิจ๊ะ
Pensif. Vabris.
แต่สิ่งที่เราจะเล่นก็จงเป็นน้องสมายวัตสันนะครับผมที่เราจะส่งน้องไปเรียนนะครับ โอเค เดี๋ยวเราข้าม ไปตอนที่ได้ทุนการศึกษาเลยแล้วกันนะครับผมจะได้ไม่เสียเวลา โอเคครับเหมือนว่าจะมีจดหมายส่งเข้ามาแล้วนะเดี๋ยวเราไปเช็คจดหมายกันดีกว่านะครับผม ดูซิว่ามาหรือยัง ทุนการศึกษาของเรา จะช่วยในการลดค่าเราเรียนนะครับผม ค่าทุนค่าเทอม หา ฝนก็ตกอีก แย่จังเลย มาแล้ว2ใบเลย อันนี้ทุนด้านการศึกษาเปิดครับ ยินดีด้วยสมัยได้รับทุนการศึกษานักกีฬา450ว้าวเอะใบนึงอะ เราเสียใจที่ต้องเรียนให้ทราบนะสมาย คุณไม่ได้รับอะไรอะกองทุนจากการสร้างอนาคตขอให้โชคดีในฐานวันถัดไป อ่ะอย่างนั้นก็ได้
Stifa Mubit.
กองทุนนักกีฬามา450ครับผม ยอดเยี่ยมทั้งนั้นเดี๋ยวเราเร่งให้น้องโตเลยแล้วกันนะครับผมเทียนวันเกิดค่ะ ขอพรได้เลยฉลอง คุณแม่มาช่วยฉลองหน่อยค่ะ แต่เวลาขอพรฮ่า ขออะไรนี่นะขอให้ฉันได้เกรด4ทุกวิชาเกรด A ทุกวันแล้วกันฮัชูขอให้ได้เพื่อนดีๆว่าไงน้องนมอุ่นคิดถึงฉันไหมอ่ะ แล้วก็อยากจะเข้าเอาเป็นการทะเยอทะยานแล้วกัน เผื่อเธอไปแข่งอะไร ลูกจ๋า ว่าไงค่ะคุณแม่เป็นช่วงวัยแล้วเหรอใช่ค่ะ เนี่ยขึ้นมาเด้งเข้ามาให้เลย2สถานที่นะฮะ เดี๋ยวแม่มีของขวัญมาให้นะเอ๊ะ คืออะไรคุณแม่เอาหน้า เดี๋ยวแม่ไปหานะใช่มีของจะเซอร์ไพรส์ให้ด้วยแหละคุณลูกนี่เลย แท็บเล็ต ฮ่าฮ่า คุณลูกต้องมีติดตัวไว้นะคะคุณลูกเผื่อไว้ทำงานต้องมีติดตัวไว้แต่หนูอยากได้โน้ตบุ๊กที่นาคุณแม่ โน้ตบุ๊กเดี๋ยวแม่ซื้อให้นะแต่ว่าคราวหน้าเอาใช้แท็บเล็ตไปก่อนแล้วกัน ขอบคุณค่ะ เอาไปเลยนะ
Oh.
โอ้ยคุณแม่น่ารักมากเลยอ่ะขอกอดหน่อยสิ เมื่อกี้กอดไปเรื่องไงลูกอยากจะกอดอีกเหรอ
Dimpa Yadash.
แม่ขอลองยาหน่อยได้ไหม ฮะ ลองยาเหรอแม่เอาหน้า แลกกันแลกกันก็ได้ก็ได้
Oh.
โอ้
Ooh, Flurbo.
หนูรู้สึกแปลกๆอะคุณแม่
Jason Horno Vara.
รู้สึกเป็นไงบ้างอ๋อ
Rinka Shalbo.
มันทำให้รู้สึกเผ็ดดีจังเลยอะ
Obani. Nay.
เผ็ดเหรอ เผ็ดมากไหมลูก ก็ไม่ถึงกับมากอะค่ะแม่ งั้นเหรอ งั้นหนูนอนก่อนนะแม่ โอเคจ้า
Oh.
แกส่งใบไปแล้ว
Ina.
ใบสมัครมหาวิทยาลัยสมายอยู่ระหว่างจัดส่ง ทางมหาวิทยาลัยจะตรวจสอบใบสมัครและส่งผลการคัดเลือกกลับมาในไม่กี่วันนะครับ อาจจะตรวจสถานะในใบสมัครของตัวเองจากคอมพิวเตอร์ได้เช่นกันอ๋อ งั้นเยี่ยมเลยปิดเพลงก่อน ใบสมัครอยู่ระหว่างการดำเนินการนะคะ เดี๋ยวกลับมาดูใหม่ในเร็วนี้นะ โอเค เดี๋ยวเราไปเจอกันตอนนั้นเลยแล้วกันนะครับผม มาแล้วจดหมายมาแล้ว ทุกคนไปเช็คกันเร็ว เอาคุณน้องเตรียมตัวค่ะเตรียมตัว
Mohali.
เราต้องเตรียมตัวกันแล้วนะคะ วันนี้วันคริสต์มาสซะด้วยอ่ะคุณพ่อไปตรวจสอบ คุณแม่ไปตรวจสอบค่ะ ส่วนคุณลูกเข้าบ้านก่อนลูก คุณน้องสมายมาแล้วนี่ไง จดหมายตอบรับจากมหาวิทยาลัย อ่านเลยครับ อ่าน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  โอ้ยมีเพลงด้วย จดหมายตอบรับเฮ้ย อันนี้อ่านแล้วแต่ขอบคุณมากเลยครับ แต่ว่าเราจะได้เรียนแล้วใช่ไหม เฮ้ย หนูพร้อมแล้วคุณแม่ที่หนูจะไปเรียน
Uni.
เอ้าจดหมายมาแล้วเหรอใช่ค่ะ
Nula.
ฮะเดี๋ยวหนูไปนอนสักแป๊บนึงแล้วกันนะคะเอาทุกคนมากินข้าวกันดีกว่า ก่อนที่เราจะกินข้าวตัวตรงลงเพลงด้วยกันนะ Happy birthday to you อ่ะไม่ใช่ ได้ทุกคนมาร้องเพลงสังสรรค์ด้วยกันดีกว่านะ ก็ได้ค่ะเดี๋ยวหนูไป ไอ้หนูยังร้องไม่เสร็จเลยคุณแม่ แต่กลิ่นหอมหอมมาเนี่ย
Oh, Holopide.
เรียกไปกินเยอะใหญ่กันดีกว่าค่ะ กินข้าวกันค่ะทุกคน กิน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  หาย อาหารมื้อค่ำจากคุณแม่ ไก่งวงเจ มื้อวันนี้ต้องเป็นอะไรที่ perfect แน่ๆเลยค่ะ ไปสมัครก่อนนะคุณแม่ ฝากด้วยนะทุกคน เข้าเว็บGoogle มหาวิทยาลัยมี2แห่งเลือกที่ไหนดีนะคิดไม่ออกเลย เนี่ยเลือกได้2ที่ เลือกที่ไหนดีอ่ะ มหาวิทยาลัย ไบเซสเตอร์กับฟ็อกเบอรี่ หอย เอาเป็นอันนี้แล้วกันเนอะ ไบเซสเตอร์ มีการอะไรการละครด้วยเหรอ ปริญญาขึ้นชื่อปริญญาขึ้นชื่อก็จะมีการสื่อสารการละคร ประวัติศาสตร์ ฟิสิกส์ธรรมดาชีววิทยาจิตวิทยาความชั่วร้ายวิทยาการคอมพิวเตอร์ศิลปการประกอบอาหาร เศรษฐศาสตร์ ได้เป็นอะไรบ้างอะสิทธิประโยชน์ จะได้เป็นการนักลงทุนและก็ผู้บริหาร ถ้าเป็นอันเชฟศิลปะการประกอบอาหารก็จะเป็นเชฟกับนักวิจารณ์อาหาร วิทยาการคอมพิวเตอร์ก็จะเป็นผู้ นักเขียนโปรแกรมผู้ดำเนินการธุรกิจ แล้วก็นักปล้นวิทยาการชีวะ วิศวกรคอมพิวเตอร์ ฟิสิกส์ก็จะเป็น ผู้พิทักษ์อวกาศ วิศวกรเครื่องกล นักวิทยาศาสตร์ ประวัติศาสตร์ก็จะเป็นนักการเมืองกับผู้พิพากษา ชีวประวัติ ชีววิทยา การแพทย์ นักเพาะกาย นักปรึกษา จิตวิทยาก็จะเป็นสายลับเพชฌฆาต สารวัตรนักสืบอาจารย์ ความชั่วร้ายก็จะมีตัวการใหญ่ ผู้ลักลอบขนย้ายข้ามดาววายร้าย การสื่อสารก็จะเป็นนักข่าว นักประชาสัมพันธ์ นักองค์กร การกุศล ผู้จัดการ การละครก็จะเป็นคนดังในโลกออนไลน์ นักแสดงแล้วก็นักตลกน่าสนใจน่าสนใจ ผมเอาเป็นประวัติศาสตร์แล้วกัน เดี๋ยวผมจะเน้นนี่ อาชีพใหม่ ผู้พิพากษา หรือจะเป็นนักการเมืองก็ดี เลือก1วิชา2วิชา4วิชา วิชาหลักงั้นเอาเป็น1ก่อนแล้วกัน เพราะว่าสมัยมันต้องผ่าน12วิชาถึงจะจบการศึกษาได้ งั้นเราค่อยๆไปแล้วกันนะครับผม ไปแบบรวบทีเดียว4วิชานี้ก็ไม่ไหว ให้น้องได้พักบ้าง แล้วก็ เลือกวิชาเพิ่มครับผม วิชาหลักก็จะเป็นมุมมองทางประวัติศาสตร์ งั้นเราก็ต้องได้เรียน2วิชาสินะ ถ้างั้น ถ้าเราไม่เลือกอ่ะ ก็จะได้แค่1วิชางั้นก็ต้องเลือกวิชาที่ไม่บังคับเนาะ วิชาที่ไม่บังคับเอาไปอะไรดีอะ logic ก็น่าสนใจ การฝึกฝัน การร้องเพลง การเล่นตลกเบื้องต้น สัตวแพทย์ ความรู้กับแวมไพร์ ความรู้เกี่ยวกับกระเทียม ภาพวาดแบบเสมือนจริง อันนี้แล้วกัน เรามีแท็บเล็ตอยู่ วาดรูปได้ โอเค เลือกที่อยู่ครับผม ถ้าเป็นบ้านก็จะไม่มีค่าใช้จ่าย นอกรั้วมหาวิทยาลัย น่าสนใจ ที่พักมหาวิทยาลัย ที่พักเต็มเลย แต่ทำไมนี้มันแพงจังวะ 500 อันนี้300โย่500แล้วกัน อยู่ที่ดีๆครับผม โอเค รายจ่ายทั้งหมดนะครับผมมูลค่าวิชาการปริญญาตรีประวัติศาสตร์ 240 วิชาที่เลือกภาพวาดเสมือนจริง อันนี้ไม่บังคับนะครับผม อีก 240 ค่าหน่วยกิตที่พักของมหาวิทยาลัย 558 ทุนการศึกษานักกีฬา 450 ลบไป แล้วก็ทุนการศึกษาคุณภาพความดี เยี่ย ลบไปอีก โห ค่าใช้จ่ายทั้งหมดแค่ 288 บาทเอง สบาย มีสามารถกู้ยืมได้ด้วยนะครับผม ผมมีเงินอยู่แล้วใน บ้าน ไปนะคุณแม่ เดี๋ยวตังก่อนลืมเลย ขอสัก10,000เดียวก็พอละถ้างั้น ฮ่า ที่นี่สินะ Dark จริงๆเลยแหละ โอ้ยนี่ห้องโถงเลยเนี่ย สมุดเยอะแยะเลยอะ วันนี้คือเพื่อนร่วมห้องสินะ ทำไมเขาแต่งหน้าตาแบบดูน่ากลัวจังเลยอะ งั้นก็ไปทักทายกันหน่อยแล้วกันนะ เราเป็นเด็กใหม่เนาะ ยังไงเราก็ต้องอยู่ร่วมด้วยกัน ที่นอนไม่กี่ที่กันเนี่ย 1 2 3 4 4ที่ นอนตรงไหนดีนะ ข้างบนก็น่าสนใจ ข้างล่างแล้วกัน ดูง่ายดี มีคอมพิวเตอร์ให้เล่นด้วย งั้นฉันขอจองเตียงนี้นะ สีชมพู การจัดสรร เดี๋ยวฉันนอนตรงเนี้ย เอ๊ะ ไม่ได้เหรอ อ๋อ ซานต้า คุณซานต้าสวัสดีค่ะ โอ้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  ใครเอ่ยเป็นเด็กดี หนูเองค่ะ หนูเป็นเด็กดีค่ะ ปิดปิดทีวีอะสำคัญ หนูเป็นเด็กดีค่ะ คุณซานต้า เด็กดีอย่างนั้นเหรอ ไหน ขอเช็คประวัติหน่อยสิ เธอนี่ เก่งเหมือนกันนะเนี่ย เป็นเด็กดีน่าดูเลยแฮะ
Dorsha Tabar.
ถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ฉันจะเอาของขวัญให้แล้วกันนะ
Wisu. Mifwa.
จริงเหรอคะ
Pekinoishun.
ว้าว
Hemka Harb Dolphus.
ขอของขวัญหน่อยค่ะ ได้เลยสาวน้อย รอแป๊บนึงนะ ขอบคุณค่ะ จะได้อะไรกันนะ จ๊ะเอ๋อีนี่มาบัง อย่าบังสิ เดี๋ยวดูของขวัญที่ซันต้าให้มา โอ้โหโห ได้ลูกบอล เฮ้ย ผมยังไม่มีเลย ลูกบอล อยากได้พอดี มีเพื่อนบ้าน สวัสดีเพื่อนบ้านทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับ ยินดีต้อนรับจ้า ไปทักทายกันหน่อย ยังไงก็อยู่ร่วมหอกันแล้ว มีทั้งผู้ชายทั้งผู้หญิงเลยฮะ คนนี้ก็ดูหล่อดีเหมือนกันนะคะเนี่ย แต่ฉันคิดว่าน่าจะมีหล่อกว่านี้มากกว่านี้นะ ฉันยังไม่รีบแล้วกันนะ ยินดีที่รู้จักค่ะ ดิฉันชื่อสมายนะคะ สมายวัสันสวัสดีครับ เรียกผมว่าคุณสตาร์กแล้วกัน <laughs> สตาร์กที่ไหน สแตนดิใครมาทิ้งขยะอะไรแถวนี้กันเนี่ย อันนี้ชื่ออะไร ฮารี่อ่ะ ผมจะเรียกว่าคุณฮาร์ปแบรเดน อีนี่ชื่ออะไร โจแอน ยินดีรู้จักนะ ทักทายเพื่อนบ้านก่อนแล้วกันนะครับ ฉันขอเลิกเตียงนี้นะ อ่ะ โดนจอง อันนี้ก็ได้ อันนี้ก็ได้ โดนจองเฉยเลยอ่ะ สีชมพู สีที่ฉันชอบอ่ะ สรุปกูก็ไปนอนกับอีนี่เลยนะ ที่รู้จักคนแรก มารีน่า มิรินดา จะเรียกว่ายังไงดีวะ มิรินดา มารีน่า มารินดาดิ มารินดา หน้าเฉย อ่ะ คุณพ่อมาเยี่ยม คุณพ่อค่ะ อยู่ไหนเนี่ย พ่อหาไม่เจอเลย หนูอยู่ในข้างในบ้านค่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เดี๋ยวหนูออกไป
Uza Chuva.
อ้าวคุณซานต้าไปซะละ เหมือนจะรีบ เหมือนคุณพ่อเขาจะรีบนะคะเนี่ย คุณพ่อไม่กลับบ้านเหรอคะ เดี๋ยวพ่อก็กลับตลอดนะ โอเคค่ะ หนูว่าหนูทำอาหารกินดีกว่า อะทำไม่ได้ ได้แค่สั่ง ฮะ เราไปนอนดีกว่านะ ส่วนการบ้านก็มีอยู่นี่เนาะ โอ้การบ้าน2วิชา ในเล่มเดียว โอเคเว้ย มีเสียงเอฟเฟกต์ด้วยแฮะ โอเคทุกคน เดี๋ยวไว้คราวหน้าแล้วกันนะคะ เดี๋ยวไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะคะ ตอนนี้ดิฉันขอไปพักผ่อนก่อนแล้วกัน วันนี้เหนื่อยมากเลย กว่าจะถึงนี่ได้ ยังไงก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามาดูกันนะครับผม สามารถทักกันได้นะครับ ถ้าจะให้ทำอะไร วันนี้ ไปกันก่อน สวัสดีครับ ดึกแล้วเนอะ พักผ่อนกันทุกคน บ๊ายบาย